อ่ะเห็นหนุ่มเพื่อนลามากเลยนั่งรถตู้น่ะชอบตด
จริงๆก็ตรวจทุกที่อ่ะ
ตดที่จะไป หญิงอ่ะ
ก็ตรวจทุกที่จริงๆแล้วเป็นคนตรวจทุกที่อ่ะ
เหรอ แล้วตดรถตู้แล้วก็จอกในอากาศดีนั่น
ออกมาไหมอ่ะเราไม่ได้เป็นคนโดมมันไม่ใช่ปัญหาของเราอย่าไปคิดแทนเขา
ให้เขาลงไป
อ้าวแล้วหมู่เจ้าเขาจะไปทางไหน
เรา
หือ
เขาไปงานหมอ
แค่รักษาสุขภาพเราไม่อั้นไม่เอออะไรอย่างเงี้ย
บ่แน่ใจ
ก็ใส่ไป
อืม
เต็มที่เลยคาราบาวเลยแอดมาเลย
แปดพี่แปดแปด เราก็ให้เขาด้วยบางที
เนี่ยรอเขาตัดอ้อยแล้วก่อนสิเอาไปแล่นอยู่หม้องนี่นี่หม้องบ้านเขานี่ จักร้อยเที่ยวอะนะแล่นปากบ่อ
หาหมอเนี่ย หูรูดไม่น่าจะดีอ่ะ
ของผมเองนี่แหละ สิขุดเอามา
น่ามีปัญหา
แล่นไกล
ไปไปไป
ๆหม้องเจ้าไปขุดแม่นบ่
ว่าจะชอบแกล้ง
แต่ว่าเนี่ยเขาไปเห็นป่าอ้อยนี่หมู่เจ้าไปขุดแม่นบ่
ชอบแกล้งมากชอบอำเพื่อนมาก
เลยหม้องสาน่ะไปหน่อยหนึ่งไหม
กดก็ปัญหาเขา
ข้างทางอะ
โอ้
แม่นเนาะหมู่เจ้าเอาไปขุด
แม่นบ่วะ
ไม่เราก็ต้องดูว่าใครแกล้ง
หมู่เจ้าแหละ
เลยสระ
ได้แกล้งไม่ได้
เหรอถ้าเขาตอบ
หม้องป่าย่างแม่แม่นเนาะ
ก็ด่าสิ
ป่ายาง บ้านใดบ้านนี้นะ
บ้านเขานี่แม่น
ปัญหาเราแล้วไงเราต้องโทร
ถามจริงแตงโมสติสตังค์
มื้อนั้นหมู่ผมไปแล่นใส่ทางนอกนะ
บ่แล่นบ้านเขานี่ไหม
หลายคนก็ทำเหมือนกัน
เออ
บ่มันทางนั้น
แล้วทางบ้านจะได้อะไรมานั่ง
คนละหม้องนั้น
ไม่ใช่
ก็แล้วแต่
ก็ที่มาเขาบอกว่ารายการไม่มีสาระเลยมา
ห้อยขุดใหม่ๆกัน ว่าแต่หมู่เจ้า เอ้าเอาฟิวคือได้ไปตาก
ฟิวตักแทน
เอออยู่ดีๆก็ดีกว่านอนอยู่บ้านไหมอ่ะออกมานั่งไร้สาระ
โอ้ผู้ใดขับรถดำนั่นน่ะ
อ่า
ข้างนอกแถม
เอาแม็กอะนะ
คนแม็กติ
ใช่ใช่
อ้าวเป็นหยังคือได้ไปตากแทน
นะ เออก็ถ้าเขาบอกว่ารายการนี้แบบต้องเอาความจริงนะ
มันขุดสาบ่ค่อยอันนี้เนาะ
อ๋อคุณสาวบ่ค่อยงาม
ต้องแบบ
แกเลย
ข้อมูลสาระอะไรนิดหน่อยเราเราไม่ถนัด
อ๋อเป็นแนวๆนั้น
อย่างนั้น
ค่าแรงก็จักคือเก่าหั้นล่ะ
ใช่
อืมเป็นหมอด้วยเหรอขับเป็นหมอด้วย หมอแย่ด้วยเหรอ
ไม่แน่นอน
ไม่
งอขุดสาบ่ค่อยอันนี้ปานใด
อืม
ใหญ่เลยใหญ่เลยเออ
โอ้มันมีเสียง
คันเป็นคันใหญ่ของเนาะ
แม่นมันเบี่ยงได้คราวเดียวแต่นี่มันมันหกตักเจ็ดตักเดะคันใหญ่ก็สี่ตักคราวเดียว
เอาลองยืนดิลองยืนดิ
โอ้ยลุกลุกนั่งนั่งนี่แหละ
ลุกลุก
นั่งนั่งนี่แหละนั่งนี่แหละ
เออลุกดีกว่า ลองลุกสิ เออ
แม่
พอดีเลยเออดูดีนะ
เขาร้องไงนะเขาเรียกว่าจะท่า อะไรนะอะไรนะ
ไม่ได้ดูดูใส่อิ๋ว ดูใส่อิ๋วดูแต่ทางคำจังอะ ทางคำจัง
โอ้ผู้ใดซื้อเบียร์คือหลายแท้
รูปนะเหรอ
จักหมู่เขาพากันกินเมื่อคืน
น่ะ
ฟิว
เจ้าไปหั่น
ไม่ได้ไม่ได้
ผมกลับ
ชอบแฟน
บ่
ก็ไล่ๆกันล่ะหมู่พี่ต้นดลินผม
อืม
เห็นไหมเป็นคน
ไล่ๆกันไป
ไม่อาบน้ำไม่แปรงฟันไม่ทำอะไรทั้งนั้น
สปอดอกไปทุกคนบ่ค่อยมี
โอ้ยเกินนั้นเฮ้ย
คนลง ส่วนมากรถแห้งสิแล่นขึ้นเทิง
ฝรั่งเขาไม่อาบทุกวันแบบเราหรอกนะ
อันรถเครื่องน้อยๆสิลงล่างเนาะแปด
ขี้เกียจเหรอ
เกลียด
<laughs> โอ้ย
เอาคนอาบน้ำให้อ่ะจ้างมา
นี่โทนด้านดากดิ
ก็ไม่ชอบโดนน้ำ
อิหยังเฮ็ดลงหาเมตรบ่
เฮ้ยมันต้องโดนบ้างนะน้ำเนี่ยทำให้ดีนะ
หือ ไอ้ถ้าพุ่นก็ไปขุดให้เขาต่ออีกได้
บ่
อยู่ฝั่ง
มันต้องโดน
พุ่นน่ะเอาง่ายอยู่
วันนี้ถ้า
นี่ใกล้ใกล้แน่นะแต่มันแล่นม่วน
ไม่ต้องถึงสองขันก็ได้สักสามสี่ก็พอ เจอมากนะไม่ไม่เจอไม่ได้นะแต่อยู่ไม่ได้มันเป็นเหนียวตัวนะ มันไม่อาบน้ำห้าวันเลย
โอ้ย
หลายวันขนาดนั้นไม่ได้นะ
โอ้ยมันจะตามกันเองเหรอ
อืม เนี่ย หลายคัน
หลายคันนะ
สิบเอ็ดรุมสอง
พี่อ่ะ
ที่สิ ขิงอ่ะ
พี่
แล้วตัวรถตู้แล้วก็ออกในอากาศอยู่นะ
บอกทำไมอ่ะเราไม่ได้เป็นคนโดนมันไม่ใช่ปัญหาของเราอย่าไปคิดแทนเขา
ให้คุณออกไป
อย่าไปคิดแทนเขาเราแค่รักษาสุขภาพเราไม่อั้นไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใส่ไป นี่เลย เอ๊ะ
แปดที่แปดแปด เราก็ให้หวยเขาด้วยบางที
เอาเขาเลิกซ้ำนั่นเลยเนาะ นี่ตรง
จะจะเอาเลิกซ้ำเหมือนเลิกลงอีกว่าฟิลมันจะเฮ็ดสั้นสอง
บ่สั้นสองอีกเนาะ อืม มันเลิกเติบอยู่เลยอ่ะ
แกล้งมาก
สุดบูมมันได้จังเมตรตัว
สุดบูมตัวนี้นะ โมโหแม่นมันหกเมตรมันมั้ง
บ่
ใครแกล้งได้แกล้งไม่ได้ ก็ด่าสิ
ไม่ด่าทำไม
ปัญหาเราแล้วไงเราต้อง
ถามจริงแตงโม
แต่ดีมันบ่ค่อยไงไปเลยเนาะ
ฮะ
มันบ่ค่อยไง
เออ
มันมันตกดี
แล้วแต่
ก็ที่มาเขาบอกว่ารายการไม่มีสาระเลย
เอากระจกเจ้าเสียนะนี่
บ่
อ๋อ
เอออยู่ดีก็นี่มันนอนอยู่บ้านไหมอ่ะ
อากอดกลับไปเฮือนติ
ฮะ
อากอดกลับไปเฮือน
บ่นะมันนอนนี่
อ๋อนอนนี่
หัวกล่องกับฟิวอ่านั่น
นะต้องแบบมีแบบ
ไม่ต้องเลย
สาระอะไรนิดหน่อยเราเว้ยเราไม่ถนัด
ไม่ถนัดอย่างนั้นเอาแบบไร้สาระเลย
ได้
แจกแหน่
ผู้สาว
ไอ้หนีมานอน
ตัวเอง ทำอะไร เนี่ย มันไม่มีอ่ะขับรถให้พี่นะพี่พี่ให้เที่ยวละห้าสิบค่าขับไปซื้อ จะเอารถตัวไว้
ทำอะไรวะ
มันจะมีความสุขมันน่ะ
หมูเจ้าแลนไว้ก่อน
แต่คันมันใส่ใหม่มันก็นิ่ง
ไอ้
ใส่ใหม่
นิ่งมากมันสิบ่สั่น
เออ
จะนิ่งดีเลยแหละ
เขาร้องไงนะ คนจะฆ่า อะไรนะอะไรนะ
เบียร์สองลัง
โล โล เออ บอกว่าปลามือเอาเงินน้ำปะน้ำเฮาไปหน่อยนึงเด้อ ปลามือเอาสั่ง เราไปจ่ายค่า ค่าผสมเทียมบ่ ผสมงัวมั้ง น้ำก่อยวะ เขาถามก่อนว่ามีเงินบ่ เลยว่ามีร้อยเดียว ได้หยัง เป็นหยัง บวชมื้อใด โอ้ แล้ว ลุงมอมเราว่ามื้อใด เออเอาเร็ว เออ เออ บวชจักมื้อ บ่ เออก็เบิ่งเนาะว่ะ เออมื้อใดก็มื้อนั้นล่ะ เจ้าก็ เขาเบิ่งมื้อใดล่ะบัดนี้ บ่ โอ้ เอาวันที่สิบเลยเป็นหยัง ก่อนวันที่สิบก็ได้ อืม อืม บ่ อืม อืม หม้องไหนหม้องของ อ่าหม้องโทรทัศน์นะ สิบกว่าอยู่ มันบ่ทันได้ฉาบมันก็คือว่า เอ๊ะ ถ่ายลงมาอีกทีเว้ย มันบ่มันคันมันฉาบแล้วมันก็ปูง่ายว่ะ เออ จ้ะก็บอกลุงบอกลุงยังวะ แต่เราเฮ็ดเร็ว เออก็สิไปซื้อให้
อืม
เออ
เนี่ยอันนั้นขึ้นหยกกระบา <laughs> เรียกว่าลงไงเลย แม่นเนาะ มันดำไม่ยังเอาเกาเกาดินออก
ลองมึงบ่ ก็ถามลุงย่างมึงหวะกันสิอันนี้มื้อใด อืม เราโทรมา
เฮ็ดอีหยังบ่เข้าใจ
เออเออแค่นี้ละ
อ๋อ
บ่
เอาดินแห้งใส่ว่าน่ะ
ตาราง ตารางเท่าไหร่เขาคิดตารางเท่าไหร่ บ่
สิบเอ็ดรุมสอง
โอ้ยสามแล้วมันก็บ่อันนี้ดอกนะ ถ้าเฮ็ดเทื่อเดียวเลยดีกว่า เฮ็ดเรื่อยๆเอา เฮ็ดตอนนี้มันก็บ่อันนี้ดอก มันก็บ่แล้วบ่วังคือเก่าหวะ บ่ฉาบอยากฉาบเบิดเลยล่ะมันจะได้แล้วเร็ว เทื่อเดียวเลยยามนั้นก็ค่อยปูเองก็ได้ เออ ถามเราเบิ่งเราว่างบ่อันให้ฉาบเบิดเลยทีเดียวเลย ลองถามเราเบิ่งเราสิมาให้บ่ว่าเราว่างเนาะ เออเออเออ อืมอืมอืม